สวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 9Yin อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆไปเดิน quest ปริศนานิกายลับบทที่ 2 กันนะครับ ซึ่ง quest นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง quest ที่สำคัญนะ เพราะเราก็สามารถได้ผงหยกดำมาเพื่อใช้อัปเกรดอุปกรณ์ของเราได้นะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาลุย quest กันเลยดีกว่าครับ กับปริศนานิกายลับบทที่ 2โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็เพื่อนๆให้เพื่อนๆ warp มาที่ map ลั่วหยางนะครับ แล้วก็ นี่ครับมาตรงพิกัดตรงนี้เลยท่านผู้ชม เฮ้ยมีเสียงดังขออภัยด้วยท่านผู้ชม นี่ครับมันจะอยู่ตำแหน่ง ไอ้เท่าแก่ร้านเหล้าเมืองลั่วหยางท่านผู้ชม 980642 เนี่ยท่านผู้ชม หรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเช็คใน quest ของปริศนานิกายลับบทที่ 1 ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็เลื่อนมาล่างสุด มันจะมี บอกอยู่นะว่าพิกัดอะไรอยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชม โอเค เมื่อเรามาถึงแล้วก็เราคุยกับเฒ่าแก่เมืองลั่วยางนะท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะเข้าไปใน map quest เนาะเราต้องเข้า map quest ก่อนท่านผู้ชมเราถึงจะรับ quest บทที่ 2 ได้ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อเรา warp มา map quest แล้วก็เดี๋ยว เราจะไปที่จวนอ๋องฉินนะท่านผู้ชมเพื่อ ทำการรับ quest ของเรานะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปนิดนึงนะครับ เนี่ยพอเรามา map quest มันก็จะเป็นหมอกอย่างนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งจวนอ๋องฉินก็จะอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมขอวิ่งไปสักครู่นะครับ โอเคครับ พอเราวิ่งมาถึงจวนอ๋องฉินให้เราเข้ามารับ quest ที่อ๋องฉินได้เลยนะท่านผู้ชม แล้วก็กดคุย quest ไปครับ โอเค จากนั้นก็เดิน quest ตามปกติครับ ไปหานักบุญเจีย โอเค ซึ่งอยู่ในจวนอ๋องก็ไม่ไกลมากครับ เอาวิ่งวนวิ่งวนนี่ครับ นักบุญเจียอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม โอเค เราก็ทำการคุยกับเขาไปครับ ก็ไปคุยกับนักบุญอี้ต่อ เจียอี้อ่ะ ตามทิศใช่ไหมเนี่ย โอเคครับวิ่งไป โอเคครับ ต่อไปก็นักบุญปิง สีทิศแน่เลยท่านผู้ชม โอเค เราก็ไปตาม quest ครับ คุยให้ครบ ทุกคนนะท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกล โอเค ตอนนี้น่าจะตัวสุดท้ายไหม ถ้าผมเดานะ น่าจะครบ4ทิศ โอเค แล้วก็ต่อไปเราก็ต้องออกจากจวนอ๋องฉินแล้วท่านผู้ชม ก็อย่างที่เดาไว้ท่านผู้ชม คุยกับนักบวช4ทิศเนาะ โอเคครับ จากนั้นเขาก็จะตัดเข้าสู่ cutscene นะท่านผู้ชม โอเค เราก็ เตรียมตัวคุย quest ต่อครับ โอเค ต่อไปก็ เปิดกระบอกไม้ไผ่ไปท่านผู้ชม โอเคจากนั้นก็เดี๋ยวเราต้อง กลับไปคุยกับหลินเทียนนานนะท่านผู้ชม ตรงนี้ โอเคแล้วหลินเทียนนานอยู่ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะต้องวาร์ปกลับสู่โจท่านผู้ชม โอเคแต่ละวาร์ป ปกติได้ไหมวะ เดี๋ยวผมลองวิ่งไปที่ลั่วหยางก่อนดีกว่าท่านผู้ชมหรือว่าน่าจะวาร์ปได้นะผมว่า โอเคเดี๋ยวผมลองวาร์ปไปให้เพื่อนๆดูเลยก็แล้วกันท่านผู้ชมเราวาร์ปกลับไปซูโจวเลยโอเคเมื่อเราวาร์ปมาถึงซูโจวก็มาคุยกับหลินเทียนหนานตรงพิกัดไอ้โรงเตี๊ยมได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็คุยกับเขาไปครับ คุยซ้ำอีกหนึ่งรอบ โอเคเกี่ยวกับเหนือฟ้าท่านผู้ชมแล้วก็คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบใช่ไหม โอเคต่อไปเราก็ จะไปชานเมืองตะวันตกของ ซูโจวนะท่านผู้ชมตรงนี้อาจจะวิ่งไกลนิดนึงอุ้ย frame rate ตกครับท่านผู้ชม พอเข้าเมืองปุ๊บ frame rate ตกปั๊บ โอเคตรงนี้อาจใช้ระยะทางนิดนึงท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงจุดคุย quest แล้วครับมันก็จะตัดเข้าสู่ cutscene เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็ดู cutscene ไปสักครู่นะครับท่านผู้ชม โอ้ ดูเหมือนจะบวกนะท่านผู้ชม บวกไปครับ โอเคไม่น่าจะยากครับท่านผู้ชม โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ไปดูต้นสีอาลิ โอเค นี่ครับมาต้นตรงนี้เลยท่านผู้ชมเพื่อเริ่ม quest ต่อไปนะท่านผู้ชม โอเคเก็บไปครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็กลับไปคุยกับหลินเทียนหนานที่โรงเตี๊ยมซูโจวเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม โอเคอาจจะวิ่งไกลหน่อยนะครับตรงนี้ครับก็ใจเย็นกันนะท่านผู้ชม ค่อยๆค่อยๆทำไปครับโอเคครับเมื่อมาถึงเราก็คุยกับหลินเทียนหนานให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชม โอเคสนทนาซ้ำอีกรอบนึงนะ โอเคนี่จะเป็นอีก quest หนึ่งเดี๋ยวเราทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนอีก quest หนึ่งเราค่อยว่ากันครับท่านผู้ชมอ๋อนี่ โอเคเขา จะให้เราไป แถวฟ้าเหนือฟ้านะท่านผู้ชม ก็คือเราต้องวับไปแมปพิเศษนะท่านผู้ชม โอเคตรงนี้ถ้างั้นเดี๋ยว quest นี้ผมรับรอไว้เลยก็แล้วกันท่านผู้ชมเพราะมันน่าจะเป็น map เดียวกันท่านผู้ชม โอเค ครับตรงนี้ผม โอเคตอนนี้มา map พิเศษแล้วนะท่านผู้ชม โอ้มาเกิดกลางน้ำเลยท่านผู้ชม ทำไมไม่ มาจุดเกิดง่ายๆให้เราวะ ต้อง วิ่งไปอีกแล้วตัวเบาอีกแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก frame rate ตก โอเคแล้วก็เราก็จะ ไปคุย quest ของปริศนานิกายลับก่อนนะส่วนอีก quest หนึ่งเดี๋ยวผมค่อยว่ากันครับท่านผู้ชม เราเน้นทำ quest หลักของเราใน EP นี้ก่อน ผมจะรีบเอาไอเนี่ยผงหยกดำเนี่ยท่านผู้ชมเพื่อมาอัพของขึ้นข้างหน้านะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ น่าจะมีแข่งประลองนะท่านผู้ชมซึ่งผมก็ได้ลงไว้ เล่นๆท่านผู้ชมเน้นเข้าร่วม เข้ารอบไหมไม่รู้นะแต่อย่างน้อยได้เข้าร่วมก่อนท่านผู้ชม อย่างน้อยมีของ หยกข้างหน้าอีกสักชิ้นนึงก็คงจะดีเพราะว่าปราณตอนนี้ผมสู้คนอื่นไม่ทันท่านผู้ชมตอนนี้ผมยังอยู่วิทยายุทธไร้เทียมทานเลย คนอื่นเขาไปโลกสะพรึงไปหนึ่งในยุทธกันหมดแล้ว โอเค น่าจะมาถึงแล้วครับแล้วก็ โอ้ย มันตีเราโหดไหมวะ เอ้ยเราตีมันไม่เข้าด้วยท่านผู้ชม หนีดีกว่า โอเคเราไปคุย quest ของผมก่อนท่านผู้ชม โอ้แล้วมันก็ตามตีด้วยนะ โอเคเขาบอกให้เราใช้ผล สีอาลิโอ้โหชื่อก็อ่านยากแต่ผมขอหลบมอนก่อนท่านผู้ชม มันจะตามไปถึงไหน อุ้ยยังตามมาอีก ดุจังวะ โอเคดูเหมือนตรงนี้มันจะ อ๋อนี่เป็น quest รองนะท่านผู้ชมสอบถามผู้เยาว์ โอเค ใช้ผลอาลีก่อนท่านผู้ชมอาลีชื่ออ่านโคตรยากโอเคต่อไปก็ไปนอกประตูใหญ่ต่อท่านผู้ชม โอเคอยู่ไม่ไกลนะตรงนี้ ใช้ม้าได้ไหมเอาม้าคูดาวอยู่ โอเคครับตอนนี้ก็ตัดเข้าคัตซีนมันที่เรียบร้อยแล้ว ที่ดูเหมือนเราต้องลักลอบเข้าไปละมั้ง เมื่อกี้เราเดิน quest แบบโต้งๆเลยท่านผู้ชมไม่มีแอบมันเลยมันก็เลยตีเราโอเค ก่อนดู map ก่อนท่านผู้ชม โอเคขอให้เราถอยกลับไปแถวริมน้ำ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลบมอนตามภารกิจ โอเคผมว่าน่าจะต้องใช้ตัวเบาแล้วแหละ เอามันยังเห็นอีกอ่ะ อู้ตกมาตรงหน้าเลยท่านผู้ชม โอเคอยู่ฝั่งนู้น มาแบบนี้ frame rate ตกบ่อยมากครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยค้างอีกแล้ว โอเคอ๋อ อยู่ฝั่งด้านหลังเราตรงนี้ ยามที่แอบขี้เกียจ โอเคเดี๋ยวเราต้อง ตียามพวกนี้ก่อนท่านผู้ชม โอเคพวกนี้เราตีเข้าอยู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับท่านผู้ชม มันจะมียามอยู่2แบบนะท่านผู้ชมยามไอ้ปกติไอ้ยามฟ้าเหนือฟ้ากับไอ้ยามที่แอบขี้เกียจ โอเคคราวนี้เราก็จะได้ชุดมา โอเคน่าจะปลอมตัวครับท่านผู้ชม เรียบร้อย ไปหาผู้รับช่วงต่อ โอเคผู้รับช่วงต่ออยู่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ท่านผู้ชมเจอแล้วโอ้ยโอ้ยติดหิน โอเคครับคุยกับเขาไป โอเคจากนั้นก็ ดูเหมือนเขาจะให้เราออกไปนะท่านผู้ชม ถูกจับได้ <laughs> โอเคไป วิ่งฝ่าวงล้อมไปเลยท่านผู้ชม โอเคดูเหมือนเขาไม่สนใจเรา โอเคมีคนตามมาแล้วท่านผู้ชม โอเคคราวนี้เขาจะให้เรากลับสู่โจนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็จะวาร์ปกลับกันไปเลยครับ กลับสู่โจกัน กลับไปซูโจแล้วก็คุยกับลินเทียนนานเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมาถึงโรงเตี๊ยมแล้วก็คุยกับลินเทียนนานเลย โอเคคุยซ้ำอีกหนึ่งรอบนะท่านผู้ชม โอเคอีกรอบ คราวนี้เขาจะให้เราไปที่เกาะปี้หลัว เกาะปี้หลัวอยู่ในซูโจนะท่านผู้ชมอ๋ออยู่ฝั่งนี้ โอเค ก็เดี๋ยว ตรงนี้ผมว่าใช้น้ำทิพย์น่าจะไวกว่าไหมเหินข้ามน้ำไปเลยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะมาฝั่งนี้ แล้วก็เหินข้ามน้ำไป โอเคครับเมื่อเราวิ่งมาถึงเราก็มาคุยกับอาเสียงเลยท่านผู้ชม ชื่อแต่ละชื่อพาลิ้นพันทั้งนั้น โอเคต่อไปก็ ต่อสู้กับ หวีชิงหวัง โอ้วิชาอะไรวะเนี่ย แช่แข็งไว้ก่อนครับท่านผู้ชม โอ้ยติดมัน โอ้ยโดนแล้วท่านผู้ชม ระยะนิดนึง ของเขาก็ระยะไกลเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอเคแช่แข็งไว้ก่อน โอเคครับ มาต่อคอมโบอันนี้หน่อยท่านผู้ชม โอ้ยติดมือซะก่อนไม่ทัน เน้นระยะไกลก่อนท่านผู้ชม โอ้ย ขี้โกงนะท่านผู้ชมมันโดนท่า ล็อกตัวผมเข้าไปแล้วแต่ว่ามันไม่ติดอันนี้มันยังยืนนิ่ง ส่วนใหญ่บอสก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนรัวๆเลย ผมซื้อยามั้งไหมเนี่ย โอ้ยล้มอีกแล้ว เราล้มบ่อยแต่มันไม่ล้มเลยท่านผู้ชม โอ้โห ดีนะมีแช่แข็งช่วยอยู่บ้างท่านผู้ชม โอเคแช่ไปครับ ดูดิพอมันออกจากสถานะมันสู้ต่อได้เลย อย่างกับโปร โอเคแช่แข็งไว้ก่อน ต่ออีกรอบนึง ไปครับ โอเคปิดฉากครับท่านผู้ชม เรียบร้อยตัดเข้าสู่คัตซีนครับ เรามีกองเชียร์ด้วยท่านผู้ชม โอ้โหใครมาวะเนี่ย โอ้ นักสู้หนีไปแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวไปคุยกับจางปี้หยุนต่อครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆตรงนี้ โอเคคุยซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ โอเคกลับไปคุยกับหลินเทียนหนาน โอเคตรงนี้ผมขอวับไปเลยก็แล้วกันครับท่านผู้ชม ขี้เกียจวิ่งไกลโอเค คราวนี้โอเคครับท่านผู้ชม คราวนี้เราก็จะจบ quest นิกายลับบทที่2แล้วท่านผู้ชม มันจะมี3หอให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ ก็หอแรกก็จะเป็นจุด หนังสือเปิดจุด เส้นชีพจรตรงจุดที่3นะท่านผู้ชม ให้มัน1อัน ส่วนอันที่2ก็จะเป็น ยาหุยชี1วันได้100เม็ดนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเกี่ยวกับยากดจุดนะท่านผู้ชม ส่วนอันที่3นี่ครับ อันสำคัญที่ว่าผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้วสำหรับ quest พวกนี้นะท่านผู้ชมนั่นก็คือ จะมีผงประสานปลานี่กับผงหยกดำอยู่ท่านผู้ชม อันนี้แหละของดีท่านผู้ชม อันอื่นเราค่อยๆอัพไปได้เราสามารถหาได้หลายที่อยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าผงประสานปลานี่กับผงหยกดำนี้หาค่อนข้างยากและราคาแพงด้วยท่านผู้ชม โอเค ผมก็จะเลือก อันที่3เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จบ quest ปริศนานิกายลับบทที่2เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดกัน นี่ครับของขวัญนิกายลับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมของเลื่อนขั้นเรา ได้มาแล้วผงหยกดำ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเลื่อนขั้นให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ผมจะเลื่อนขั้นสนับขานะท่านผู้ชม โอเคไปที่ช่างเสื้อผ้าเลย ลุยครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็มาเลื่อนอุปกรณ์โชว์กันเลยท่านผู้ชมเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันเย็นนี้ท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งถ้าผมแนะนำนะพวกผงหยกดำพวกนี้ท่านผู้ชมผมแนะนำให้ ไว้สำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์หยก4นะท่านผู้ชมหยก4ขึ้นหยก5ส่วนหยก3ขึ้นหยก4ผมแนะนำให้เราตั้งแท่นหาอะไรหยกมาขึ้นเป็นหยก4นะท่านผู้ชม เราเก็บผงหยกดำไว้ดีกว่าครับเพราะว่า มันค่อนข้างสำคัญท่านผู้ชมเอามาใช้กับหยก3ผมว่ายังไม่คุ้มเท่าที่ควรนะ เรายอมอดทนรอสักนิดนึงเพื่อที่จะ ขึ้นหยก3เป็นหยก4แล้วก็ค่อยมาใช้ผงหยกดำขึ้นหยก4เป็นหยก5น่าจะดีกว่าครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เซตชุดของผมก็เหลือ นี่ครับรองเท้าตอนนี้ยังเป็นหยก3อยู่ ส่วนชิ้นอื่นก็เป็นหยก5ท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีพวก เครื่องประดับต่างหู2อันกับสร้อยนะที่ยังเป็น ทองอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะค่อยๆตั้งแท่นครับไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเดี๋ยวเพื่อนๆอยากสนับสนุนก็ส่งมาได้นะครับ <laughs> โอเค
挑战开始。
เอ้ยอันนี้มันในนู่เข้าผิดใจลอยแล้วเรา โอเคครับ อัปเกรดไป โอเคอันนี้ครับ มันจะมี3แบบนะท่านผู้ชม สนับแข้งมังกรกลางสมุทรแล้วก็สนับแข้งวิญญาณเสือขาวพวกนี้มันจะจับเซต พอเราครบชิ้นมันจะจับเซตให้เรานะท่านผู้ชมซึ่งเราก็ต้องคำนวณดีๆว่าเราจะไปเซตไหนเนาะซึ่งตอนนี้เซตอุปกรณ์ ผมมาเซตวิญญาณเสือขาวครับท่านผู้ชมซึ่ง เราก็ ดูไว้ว่ามันได้ buff อะไรบ้างเหมือนเสือขาวเนี่ยถ้าครบ6ชิ้นนี่เราจะ ทำให้คู่ต่อสู้ถูกพิษแล้วก็รับการเคลื่อนไหวทำให้ไม่สามารถใช้กระบวนท่าได้นะท่านผู้ชม ส่วนมังกรกลางสมุทรถ้าเป็น6ชิ้นนี่จะถูกโจมตีมีโอกาสให้คู่ต่อสู้ตาลายลดแม่นยำเนาะ แล้วก็เกล็ดย้อนก็จะเป็น เพิ่มทนทานความปัดป้องหลังจากถูกโจมตีทำให้คู่ต่อสู้เหน็บชานะท่านผู้ชมซ้อนทับได้ถึง5ครั้ง อันนี้คือพวกนี้จับเซต6ชิ้นนะท่านผู้ชม ส่วนไอ จับเซต10ชิ้นนะมันก็คือรวมทั้งหมดท่านผู้ชมที่ว่า ผมจะอธิบายยังไงดี นี่ครับคือเหมือนอันนี้เราขึ้นขั้น5แล้วใช่ไหมท่านผู้ชม เซตพวก เสือขาวพวกนี้เราต้องทำให้ครบ6ชิ้นใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วก็มาสร้อยเป็น6ที่ผมวางแผนไว้นะส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเสื้อมังกรกลางสมุทรใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือไอ้ ต่างหัวเพื่อนๆจะไปสายไหนก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเซต10ชิ้นอะคือมันจับตามระดับขั้นเนาะ ที่ผมลองไปถามจากผู้รู้มาคือ พอขั้น5หมดใช่ไหม มันก็จะ ทำให้เราได้ออฟพิเศษตรงนี้มา10ชิ้นส่วน6ชิ้นก็คือ จัดตามเซต ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมไม่รู้จะงงกันไหมโอเค แต่เรามาเลื่อนขั้นเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา โอเคเซตวิญญาณเสือขาว แล้วก็มันจะมีเพิ่มอันนี้ด้วยนะท่านผู้ชมไอ้ค่าความสูงการกระโดดเห็นไหมแต่ละชิ้นมันจะมี ส่วนไอ้นี่เท้ากลางนภาเนาะของเสือขาวแล้วก็ของ สลับเข่งเกล็ดย้อนก็จะเพิ่มความเร็วสายลมสลาตันตรงนี้ผมว่าน่าจะไม่สำคัญเท่าไหร่หลักๆคือเราดู option ของเซตดีกว่าเนาะท่านผู้ชม โอเคไปครับ วิญญาณเสือขาวลุย ใช้ผงหยกดำกับผงประสานปราณีตแล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเก็บคุณสมบัติที่ว่าเรา off ไว้นะ ถ้าเราไม่ติ๊กอ่ะเดี๋ยวมันอาจจะสุ่มกลายเป็น สายอื่นนะท่านผู้ชมกว่าจะได้สายพิษมาก็ลำบากพอสมควร โอเคติ๊กครบวิญญาณเสือขาวถูกต้อง โอเคครับกดยืนยันไป เรียบร้อยครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้เซต5ไปอีก1ชิ้นโปรแกรมต่อไปก็วางแผนเดี๋ยวทำรองเท้าไว้แล้วก็มาสร้อยคอนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้ครบเซตวิญญาณเสือขาวนะท่านผู้ชม โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะครับก็ ถือว่า ได้ผงหยกดำมาใช้ฟรีๆผมว่าน่าจะคุ้มสุดแล้วในบรรดา quest โอเคก็ EP นี้ เควสปริศนานิกายลับบทที่2ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็หากคลิปของผมเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆมือใหม่หรือว่าคนที่ว่ายังไม่รู้ว่าจะหาผงหยกดำจากไหนนอกจากซื้อก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ